เป็นการหยามกันเหลือเกินนะ ทำนองว่าฆ่าได้หยามไม่ได้ไอ้ทำนองนั้น <laughs> นะ โกนหัวนะยอมลงทุนโกนหัวทั้งติด ตนนับถือลัทธิพราหมณ์ คราวนี้ก็ไปกระเซาะกระเทิงไป มีข่าวส่งข่าวไปล่วงหน้าก่อนว่าพราหมณ์เจออย่างนี้ เพราะเหตุ พูด อย่างนี้เหมือนอย่างจะเข้าข้างพวกวัชชี พวกวัชชี ได้ยินได้ฟังแล้วก็อยากจะรู้ว่าเป็นเรื่องจริงประการใดหรือไม่ เพราะเห็นพราหมณ์ ไปหัวโล้นไปอย่างนี้นะครับ ก็เชื่อ เพราะ เรื่อง การปรงผมทำ ศีรษะให้โล้นเนี่ย เป็นเรื่องที่พราหมณ์นับถือ เชื่อกันว่าเป็นอัปมงคลแสนอัปมงคล เพราะฉะนั้นเวลาที่ พวกพราหมณ์พูดถึงสมณะในพระพุทธศาสนา ก็จะพูดถึงในลักษณะที่รังเกียจเหยียดหยามว่าพวกสมณะโลน จะมีคำว่าโลนโลนโลนติดตามไปด้วยเสมอ ซึ่งเป็นข้อที่ชี้ให้เห็นว่าพวกนี้เป็นพวกอัปมงคล ทำไมท่านจึงต้องไปเชื่อวาทะของสมณะโลนพวกนั้นเล่านี่ก็พูดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ คำพูดอย่างนี้ปรากฏอยู่ในดาดเดินในพระสูตรทั้งหลาย พอเขาเห็นศีรษะโล้นมา ก็เชื่อ พราหมณ์นั้นก็ ทำทีเป็นไปขออาศัยอยู่ นะพร้อมจะที่จะจากไปเมื่อไหร่ก็ได้เพียงแต่ว่ายังไม่รู้จะไปไหนในตอนนี้ แต่ปรากฏว่าพราหมณ์นั้นนะเป็นผู้รู้ศาสตร์วิทยาทั้งหลายมากมาย นะเพราะเหตุนั้นนั่นแหละพระเจ้าพิมพิสารจึงทรงแต่งตั้งให้เป็นมหาอำมาตย์ใหญ่ รู้กิจการทุกสิ่งทุกอย่าง พอระหว่างที่อยู่นั้นนะก็ทำนองว่า อยู่บ้านท่านอย่าอยู่เปล่านะเวลาว่างก็อย่างน้อยก็ปั่นวัวปั่นควาย ลูกท่านเล่นอะไรทำนองนั้น ก็ได้แต่ได้แนะนำ นะลูกหลานหลานของพวกเจ้าวัชชีในเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ความรู้ไป ซึ่งความรู้อย่างนี้อาจารย์อื่น ไปหาที่อาจารย์อื่นไม่ได้ พวกวัชชีก็ถึง ในที่สุดก็ตั้งพราหมณ์นี้เป็นอาจารย์ประจำสำนัก ราชสำนัก ให้สั่งสอนศิลปะวิทยา ลูกหลานหลานของตน และการก็ดำเนินไปตามลำดับ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ทุกอย่าง นั่นเกี่ยวกับว่าพยายาม อย่าให้ มีการพร้อมประชุมพร้อมกัน ไม่ใช่แต่พวกลูกหลานหลานเท่านั้นที่ได้เรียนนะครับแม้แต่พวกเจ้าวัชชีทั้งหลาย พอรู้ว่า มีความรู้แตกฉาน ในวิทยาการต่างๆโดยเฉพาะวิทยาการที่พวกเจ้าผู้ครองนครทั้งหลายควรจะได้ทราบ ก็มาสมัครเป็นลูกศิษย์ของ วัสการะพราหมณ์นี้มากมาย ก็สอนไปสอนไป เวลาเนิ่นนานจนกระทั่ง พวกวัชชีนั้นถือพราหมณ์เป็นพระอาจารย์ของตนอย่างสนิทใจแล้วก็ค่อยแทรกซึมคราวนี้ นั่นก็คือว่า เกิดไม่ให้มาพร้อมกัน อะไรต่ออะไร นะพวกหนึ่งมาพวกหนึ่งไม่มาแล้วก็พูด สอนไม่เหมือนกันทั้งวิชาเดียวกันเป็นเหตุให้พวกนั้นไปถกเถียงกัน เราฟังมาจากอาจารย์พวกนั้นก็บอกว่าเราก็ฟังมาจากอาจารย์ บางทีก็อย่างนี้อีกพอจะเลิกก็บอกว่าพวกเธอกลับไปก่อนส่วนว่า เจ้าผู้นี้ยังคงอยู่ นะเจ้าที่อาจารย์ให้อยู่ก็พออกพอใจว่าอาจารย์รักใคร่ แต่พออยู่แล้วอาจารย์ก็ซักถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องนอกเรื่องไม่ได้สอนอะไร นะเช่นว่า ตอนเช้ากินข้าวกับอะไร บอกว่าขนมจีนแกงน้ำพริก แล้วก็อร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย เรื่องไม่เป็นเรื่อง พอออกไป พวกที่ออกไปก่อนก็สงสัยว่าอาจารย์ให้คนนี้อยู่ต่อทำไมก็ถามอาจารย์บอกอะไรเธอ ก็ไม่เห็นพูดอะไรก็พูดก็ถามว่าไอ้เช้ากินข้าวกับอะไรก็บอกว่ากินข้าวกับ ให้กินขนมจีนแกงน้ำพริกอะไรอย่าง อันนี้ผมว่าเอาเองนะแต่ในตำราบอกว่า พูดเรื่องไร้สาระอันนี้มีจริง ซึ่งไม่เกี่ยวกับศิลปะวิทยา นะไอ้ข้อความตรงนี้นะมันไปปรากฏอยู่ที่อื่นด้วยในรายละเอียดความยุแยงตะแคงรั่วของวัสการพราหมณ์ เจ้าที่ออกไปก่อนก็ไม่เชื่อสิทีนี้ โอ้ยเป็นไปได้ที่ไหนให้อยู่ ตั้งนานอย่างนั้นแล้วมาพูดเรื่องสาระไร้สาระอย่างนี้นี่ปิดบังกัน เนี่ยก็ชักจะ ระหองระเหง ว่าอาจารย์รักคนนั้นมากกว่าเรา มา อะไรต่ออะไรนะก็ชักจะ งอนกันนะเริ่มต้นโดยการงอนนะต่อมาก็ ไม่อยากจะเป็นทีมกันแล้ว ก็ค่อยแตกความสามัคคีกันไปตามลำดับอย่างเงี้ย จนในที่สุดไอ้กิจการอะไรที่ร่วมมือร่วมไม้กันทำก็ปรากฏว่าหาความพร้อมเพรียงในอันที่จะทำร่วมกันไม่ได้ พอ ท้าวจะทำกิจนั้นอ้าวเธอ อาจารย์สอน ฉันเธอมากกว่าฉันเธอก็ต้องทำเองที่มันถึงจะดีกว่า ฉันไปร่วมทำเดี๋ยวก็เสียหายหรอกเพราะว่าฉันเรียนไม่มากเหมือนเธอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่อย่างนี้เป็นประจำเกลี่ยงอนกันอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่ง ไม่สามัคคีกลมเกลียวกันเหมือนเมื่อก่อน ในที่สุด วัสการพราหมณ์ก็ให้อาณัติสัญญาณ ทางเว้นแคว้นมคธว่ามาได้แล้ว พวกนั้นก็ยาตาทัพมาเผื่อว่าจะมีการรบกัน แม้ทัพก็ข้าศึกมาแต่ไกลเห็นเห็น พอที่จะเตรียมตัวทันก็ไม่คิดจะเตรียมตัวนะเธอที่จัดการ เรื่องอะไรเธออยู่อย่างเงี้ย ท่านสิ จะจัดการ นะผมคงจะ ไม่จำเป็นหรอกแค่นี้ก็ ท่านก็คงจะรับมือไหวกะมั้งท่านเรียนมามากกว่าผมกันแน่กันแหนอะไรกันอยู่อย่างเงี้ย ศิลปวิทยาการป้องกันพระนครอะไร รู้สึกว่า ท่านเรียนจากอาจารย์มากกว่าผมนะผมคงจะเป็น เรื่องไม่จำเป็นคนไม่จำเป็นสำหรับในกิจนี้หรอกพูดง่ายๆว่าจะเป็นส่วนเกิน เพราะฉะนั้นก็ไม่เอาด้วย คราวนี้ก็สบายสิครับสบาย ยกเข้ามาเหมือนกับว่าไม่มีใครต้านทานอะไร นะก็จัดการปกครอง เปลี่ยนตัวเปลี่ยนสับตำแหน่งอะไรกันเสียใหม่เอาเป็นว่าในที่สุด แคว้นวัชชีก็ขึ้นอยู่กับแคว้นมคธ 100% ง่ายดายที่สุด ไม่ต้องเสียรีพล แต่ถ้าหากวัสการพราหมณ์ไม่ทำอย่างนี้แน่นอนเลยทีเดียว เลือดต้องนองแผ่นดิน และดีอะไร ก็แพ้อยู่ดี ไหนๆแพ้ก็แพ้อย่างสบายสบายไม่ดีกว่าเหรอ <laughs> นะ เดี๋ยวก่อนผมลืมอธิบายไว้นิดหนึ่งนะ ในคำว่า ให้ป้องกันคุ้มครองพระอรหันต์แล้วก็ด้วยมีจิตคิดว่าพระอรหันต์ที่ยังไม่มาจงมาสู่แว่นแคว้นอะไรนี่ครับ ท่านยังมีคำพูดอีกนิดหนึ่งเป็นคำยินดี ในบุคคลผู้มีเพศเป็นบรรพชิตคือเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนา เพราะว่า คนที่ยินดีพอใจนะศรัทธานับถือบูชาพระอรหันต์จะเป็นผู้ที่ไม่รังเกียจเบียดบรรพชิต เพราะว่าพระอรหันต์ทั้งหลายล้วนแต่เป็นบรรพชิต ทีนี้ตนจะทราบได้ยังไงว่าผู้นี้เป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็นพระอรหันต์ ก็อาศัยความบรรพชิตความเป็นบรรพชิตของบรรพชิตแต่ละท่านนะผู้นี้อาจจะเป็นพระอรหันต์ นี่ประการหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเห็นคุณของความเป็นบรรพชิต ว่าเพราะ ท่านเป็นบรรพชิตท่านจึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ โดยเหตุนั้นคำว่าอรหันต์จึงเป็นอันกล่าวครอบคลุมถึงบรรพชิตผู้บวชในพระพุทธศาสนาทุกรูป เห็นบรรพชิตแล้วก็มีแต่ความคิดจะทนุบำรุง จะปกป้องคุ้มครองอันตราย เป็นอย่างนี้นะครับ ท่านก็ยังพูดอีกว่าไม่ใช่เฉพาะบรรพชิต ในพระพุทธศาสนาเท่านั้นเพราะถ้าหากว่าทำอย่างนี้แล้ว คนที่นับถือลัทธิอื่นศาสนาอื่น ก็จะขุ่นเคืองเอาได้ว่า ทนุแต่บำรุงแต่สมณะของตนของพวกเรา ไม่เหลียวแลเอาเลยก็จะเกิดความกระด้างกระเรื่อง นะความไม่ สามัคคีกลมเกลียวก็จะเกิดได้เพราะเหตุนี้ อันนี้มันเป็นความจริงนะเพราะว่าบ้านเมืองแตกเพราะศาสนาเนี่ย มันมีมานาน ในประวัติศาสตร์ คิดดูแต่รบกันนานด้วยนะสงครามครูเสดมันชัดๆว่าสงครามศาสนา เพราะฉะนั้นให้ทนุบำรุง นักบวช ในนิกายในลัทธิอื่นด้วยจึงจะถูกต้องแต่ใจนะปรารถนาแต่บรรพชิตในพระพุทธศาสนา พระอรหันต์ซึ่งมีเฉพาะในพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว ถ้าทำอย่างนี้ก็จะประสบแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อม พระอีกอย่างหนึ่งถ้าหากไม่ทนุบำรุงพระอรหันต์ พระอรหันต์ไปอยู่ในภายในพระนครก็จะเกิดความอึดอัด ขึ้นมาอยู่ไม่ผาสุกว่าพวกเจ้าไม่ได้ศรัทธาสนับสนุนเรา เรามาอยู่ในที่นี้ เปิดโอกาสให้พวกเจ้าเหล่านั้นทำบาปทำอกุศลเพราะการดูหมิ่น บุคคลผู้เป็นพระอรหันต์ นะก็จะเป็นเหตุให้ไปอบายอย่างเดียว ท่านก็จะหลบหลีกออกไปนอกพระนครเสีย พอหลบหลีกออกไปนอกพระนครอย่างนี้แล้ว ท่านก็เป็นอยู่ด้วยปัจจัยเท่าที่มีเท่าที่ได้เท่าที่คนก็มีศรัทธาอยู่ภายนอกพระนคร ท่านคอยทนุบำรุง นะพวกยักษ์พวกเทวดาทั้งหลายทั้งศักน้อยศักใหญ่พอที่นับถือพระอรหันต์ เห็นพวกวัชชี ทำทนุบำรุงพระอรหันต์อยู่ ก็ชื่นชมกับ พวกวัชชีและใช้อานุภาพของตนปกครองคุ้มครองอันตรายให้ได้กล่าวนี้ก็จะเกิดเปลี่ยนใจ เมื่อเห็น พวกวัชชีไม่เยื่อใยพระอรหันต์อย่างนี้ก็จะทิ้ง การปกปักรักษาพระนครเสีย ก็เหมือนอย่างเดิมอีกเหมือนกันคือว่าพวกอมนุษย์ทั้งหลายก็จะได้ช่อง นะเข้ามาแทน ทำความวิบัติให้ ท่านบอกว่าพวกอมนุษย์เข้าไปอยู่ในที่ใดนะที่เห็นชัดก็คือว่าจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นอย่างหาสาเหตุไม่ได้ ทีนี้ยังมีอีกนะครับ ครั้งนั้นแลเมื่อวัสการะพราหมณ์มหาอมาตย์ของแคว้นมคธ กลับไปแล้วไม่นานพระผู้มีพระภาคตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า ดูกระอานนท์เธอจงไปภิกษุสงฆ์ทั้งหลายมีจำนวนเท่าใดอยู่อาศัยกรุงราชคฤห์ เธอจงให้ภิกษุเหล่านั้นทั้งหมดมาประชุมพร้อมกันในอุปฐานศาลาแปลว่าศาลาอันเป็นที่บำรุง ท่านพระอานนท์กราบทูล รับสนองพระผู้มีพระภาคว่าพระเจ้าข้า แล้วท่านก็จัดให้พระภิกษุสงฆ์ตามจำนวนที่อาศัยคือพูดทุกรูปที่อาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ นะทั้งหมดประชุมกันอยู่ที่อาสนอุปฐานศาลาแล้วก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมยืนอยู่ณที่ด้านหนึ่ง ปกติท่านจะนั่งแต่ว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าก็ ทรงเตรียมพระองค์จะไปก็เลยยืน พระอานนท์ผู้ยืนอยู่ณที่เลนะด้านหนึ่งนั่นเลส่วนหนึ่งนั่นเลได้กราบทูล พระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระภิกษุสงฆ์ประชุมกันแล้ว บัดนี้เป็นเวลา นะที่พระองค์จะทรงเห็นว่าเป็นการสมควรเถิดพระเจ้าข้า ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงลุกจากอาสนะเสด็จ เข้าไปยังอุปฐานศาลา ประทับนั่งบนอาสนะที่เขาปูไว้ดีแล้ว ครั้นประทับนั่งแล้วพระผู้มีพระภาคก็รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายตลอด ตถาคตจักแสดงอปริหานิยธรรม7ประการแก่เธอ เธอทั้งหลายจงฟังจงทำไว้ให้ใจในใจให้ดี ตถาคตจักกล่าวในบัดนี้แหละ ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูล สนองพระผู้มีพระภาคว่า พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสความข้อนี้ดังนี้ว่าดูกระภิกษุทั้งหลายนี่เป็นข้อแรกนะ ก็ภิกษุทั้งหลายจักประชุมกันเนืองเนืองจักประชุมกันมากอยู่ตลอดกาลเพียงอะไร ภิกษุทั้งหลายก็พึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียวหาความเสื่อมไม่ได้เลยตลอดกาลเพียงนั้นเหมือนอย่างที่รับสั่งแก่วัสการะพราหมณ์นั่นแหละ ดูกระภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกษุทั้งหลายจักพร้อมเพรียงกันอยู่ประชุมยัง จักพร้อมเพรียงกันเลิกประชุมจักพร้อมเพรียงกันทำกิจที่สงฆ์พึงทำตลอดกาลเพียงอะไร ภิกษุทั้งหลายก็พึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียวหาความเสื่อมไม่ได้เลยตลอดกาลเพียงนั้น ก็เหมือนอย่างที่ รับสั่งแก่วัสการพราหมณ์นั้นเหมือนกันเป็นข้อที่สอง สามดูกระภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งภิกษุทั้งหลายจักยังไม่บัญญัติ สิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ อันนี้ก็เป็นสิกขาบทนะ จักไม่เพิกถอน สิ่งคือสิกขาบทที่ตถาคตบัญญัติไว้แล้วจักสมาทานประพฤติอยู่ในสิกขาบท ตามที่ตถาคตบัญญัติไว้แล้วตลอดกาลเพียงอะไรภิกษุทั้งหลายก็พึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียวหาความเสื่อมไม่ได้ เลยตลอดกาลเพียงนั้นทางด้านวัชชีนะก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นอะไรบอกแต่ว่า เป็นตัวบทกฎหมายกติกาของบ้านเมืองอะไรทำนองนั้น ที่บัญญัติแล้วอย่าไปบัญญัติเพิ่ม และก็อย่าทอดถอน แต่ว่าพระผู้พุทธเจ้า แสดงแก่ภิกษุสงฆ์อันนี้ทรงระบุไว้ชัดเจนว่า สิกขาบท อย่าไปบัญญัติอย่าไปสู่รู้ บัญญัติเพิ่มเข้ามาเอง อันนี้ข้อที่สามแล้วนะครับดูกระภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกษุทั้งหลายจัก ยังสักการะและเคารพนับถือบูชาพระภิกษุทั้งหลายผู้เป็นพระเถระผู้รู้กาลนาน นะรู้กาลนานก็เขาเรียกว่ารัตตัญญู ผู้บวชมานานแล้วผู้เป็นบิดาสงฆ์เป็นผู้นำสงฆ์ และจักเชื่อถือโอวาทที่พึงฟังของท่านด้วยอยู่ตลอดกาลเพียงอะไรภิกษุทั้งหลายก็พึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียว หาความเสื่อมไม่ได้เลยตลอดกาลเพียงนั้น ก็ทำนองพวกวัชชีนั้นเหมือนกันที่ต้องสักการะเคารพนับถือผู้วัชชีผู้เฒ่าผู้แก่อย่างที่ว่าไปแล้ว แต่นี้แทนที่จะเป็นวัชชีผู้เฒ่าผู้แก่อย่างที่ว่าก็เป็นพระเถระ ผู้รู้กาลนานเถระแปลว่าอะไร นะพระเถระ ผู้มั่นคง มั่นคงในธรรมวินัย ถ้าตามพระวินัยนะครับ จับตั้งแต่10บวชได้10พรรษาขึ้นไปเรียกว่าเถระนะ ต่ำกว่า10แต่ว่าไม่ถึง5เรียกว่ารุ่นกลาง นะพระรุ่นกลาง ถ้าหากว่า พรรษาไม่เกิน5เรียกว่านวกะ พระนวกะ เพราะฉะนั้นคำว่าพระนวกะพระใหม่พระใหม่อย่าไปเข้าใจว่าพระบวช3 เดือน แล้วก็สึกกันไปนะ บวชนานกว่านั้นถึง5 พรรษาก็ยังนวกะ เกินไปกว่านั้นอีกแต่ว่าไม่ถึง10ก็รุ่นกลาง นะมัชฌิมะ นะ10ขึ้นไปก็เป็นอันว่าเป็นเถระนี่เป็นอย่างนี้นะครับ พอดีเขามาเตือนว่าหมดเวลาครึ่งชั่วโมงก็นิดเดียวเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปต่อคราวหน้า ในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามในธรรมวินัยของพระตถาคตจงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านเถิด